เอาละครับผ่านพ้นไปนะครับสำหรับพิธีการ
คว้าไว้ได้ครับณรงค์แล้วออกเร็วออกเร็วตรงนี้ผู้สิน อืมยังให้เป็นบอลของชลบุรีครับเกริกฤทธิ์มองก้มหน้าก้มแล้วเปิดเสาแรกครับแล้วเสาสองก็ไม่ได้ครับโอ้โห้
โอ้โห โอ ย
สองเสาแล้วมีตัวเจ็บถลายไปชนกับเสาแล้วครับ
นิ่งหลายครั้งแล้วนะครับ เปิดด้วยซ้ายครับธีรชัย
ธีรชัยบอลซ้ายโค้งมาตรงนี้ได้โมงแต่โมงหนโหนครับตาตีสีหา เล่นกับวิกเตอร์มาโร่ครับวิกเตอร์ดูดบอลห่างตัวซะแล้วครับเสร็จภูริทัศน์ดูภูริทัศน์มองมองแล้วตักโด่งบอลโด่งโด่งมงคนเดียวโอ้โห
โอ้ โอ้โห
super save ของณรงค์วงทองคำครับ
โอ้โหเซฟตรงนี้ต้องทั้งอ่านทางดีออกมาจังหวะถูกแล้วปฏิกิริยาไวด้วยนะครับดูครับ
ของ Sisaket วางขวาดูโรซิมี่ดูครับดูโรซิมี่เตรียมเท้าซ้ายนะครับเท้าซ้ายของดูโรซิมี่โยกโยกเข้าขวาโยกเข้าขวาโดนเหนียวหน่อยหน่อยจุดโทษเลยครับโอ้โห
อือหือ
ความสามารถเฉพาะตัวเหลือร้ายจริงๆครับดูโรซิมี่ครับเหลืองครับกรกฎ
เราต้องมีใช่ครับต้องมีครับ โอ้แต่ตรงเนี้ยแม่ดูนะครับผายมือให้ไปพอเขาโยกกลับมาเขาไปทางเดิมครับมือก็เหนียวไว้ ปล่อยช้าไปหน่อยต้องว่ากันแบบนั้นนะครับ เป็นเหตุผลว่าทำไมเจ้าตัวไม่เถียงนะครับ เนี่ยครับดึงซะอยู่เลย
ดูดูโรซิมี่วิ่งเข้ามาแล้วซัดเลยครับโอ้โห
โอ้โห
ลูกนี้หมดจดจริงๆครับซ้ายของดูโรซิมี่นาทียี่สิบหกครับ Sisaket ขึ้นนำชลบุรีหนึ่งประตูต่อศูนย์
นิ่มๆเลยนะครับจังหวะยิงตรงนี้ ถึงกับเป็นจุดโทษแล้วยิงคมเหลือเกิน โอ้โห ห่างโคนเสานิดเดียวอะครับ
ครับ ได้สมศักดิ์จะดวลกับวรุษศัพโสยังโดนจิ้มออกมาได้ครับบอลของชลบุรีทางขวานูรูนโอ้โหนี่เงียบอยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะครับนูรูนหนึ่งต่อหนึ่งนูรูนสับสับเข้าขวาแล้วยิงโอ้โหติดเซฟนั่นลงครับ
เหลือจังหวะยิงเนี่ยครับทำไม่ได้ครับ
รุษปโสวรุษให้มาดูอาสมเซาอาสมเซาถึงด้วยครับเตียโก้คุณย่าครับโอ้โหหนึ่งต่อหนึ่งแบบนิ่มๆเลยครับนาทีสามสิบหกครับชลบุรีกลับมาได้ครับ โอ้โหจังหวะจ่ายยัดแล้วถึงเตียโก้คุณย่าพอดีพอดีครับหนึ่งหนึ่งเกมกลับมาว่ากัน
เลยครับ ประสานงานกันนะครับอืมตรงนี้เอกพันธ์ครับ ตำแหน่งยืนอาจจะผิดไปสักหน่อยนะครับจังหวะสกัดก็เลยพลาดครับเนี่ยครับ โอ้โหบอลเจ้ากรรมมันโชคดีด้วยนะครับ ลอดหว่างขาจากด้านหลังมาพอดี
แล้วคนจ่ายก็
จากด้านหลังครับอ้าว
อ้าวยังยังเหมือนเหมือนจะควักแต่ยังไม่ได้ควักดูซ้ายตรงนี้ก่อนครับโอ้โห
แจกไม่ทัน โอ้โห
เฉียวเสาครับโอ้โหซ้ายของเตียโก้คุณย่าดูธีรชัยอาจจะหลอกยิงได้เลยครับโอ้โห
โอ้โห
พอข้ามคาน
ลูกนิ่งนี่
ตุลสิมีออกขวาทาตรีอ้อมหลังมาให้ทาตรีเข้ามาโอเจโอเจหลายจังหวะครับไม่คืนในทาตรีดูโรซิมีได้จริงครับ ไม่ได้ครับ ซ้ายแล้วหลุดกรอบออกไป
มีการเปลี่ยนแปลงครั้งต่อไปที่ไหนอ้าวมาแล้วครับ
แล้วดูบอลของชลบุรีมองหาเพื่อนเสาสองเกลิกฤทธิ์โอ้โห
โอ้โห
คือบอลมันมาแรงด้วยครับ เกลิกฤทธิ์ยิงหลุดออกไปแบบไม่ได้ลุ้นครับยิงขวาบอลมันย้อนไปหน่อยครับโอ้โหติโก้คุณย่า ยังได้ต่อเนื่องครับชลบุรีอาซัมเซาดึงเข้าขวาได้ปัดแล้วหลุดกรอบอีกโอ้โหเหมือนจะข้ามคานแล้วครับ ธีรชัยวิ่งเข้ามาปั่นบอลโค้งครับโอ้โหหลุดสามเหลี่ยมนิดเดียวโอ้โห นาทีเศษ ผู้สินให้สัญญาณครับ ธีรชัยเปิดมาแล้วบอลคลุกคลิกได้มงโอ้โห กิตติพงศ์ครับ คือมงแบบ กะย้อนเสาไกลครับมงโอ้โหเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ Sisaket กับชลบุรี
เป็นเกมที่พยายามกันอย่างเต็มที่แล้วนะครับทั้งสองฝ่ายครับ สองประตูมาจากครึ่งแรกหมดเลยครับนาทีที่ยี่สิบหกลูกจุดโทษของโดซิมี่นะครับแล้วก็เบนเทียโก้คุณย่าครับตามตีเสมอได้นาทีที่สามสิบหก ก็จบเกมไปนะครับเป็น ผลออกมาที่ไม่ได้บวกกับทั้งสองทีมนะครับ ชลบุรีก็มีเพิ่มอีกแค่แต้มเดียวเท่านั้นเองครับแต่ว่าพวกเขายังอยู่ที่ห้าเหมือนเดิมนะครับ ขณะที่